กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่สองสิบเจ็ดครับ สวยงามยามเช้าเช้าครับ สามร้อยบาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระปั๊มครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ เนื้อโลหะ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ ขึ้นสนิมเขียวเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ บูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ รายการที่สองครับ เป็นหล่อโบราณครับ พระเจ้าตากสินมหาราชครับ รายการที่สามครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ใต้ฐานตัวทอครับ เนื้อโลหะเก่าๆสวยๆคมๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ สามร้อยบาทก็โดนใจได้ครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาพิมพ์เข่าตรงครับ เนื้อดินดำดำมันมันเลยครับ รายการที่ห้าครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อชินตะกั่วครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่หกครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับ ขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ หลังเรียบครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ สามร้อยบาทครับถูกใจได้เลยครับ รายการที่แปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกครับ นางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่ครับ รายการที่สิบครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับวัดช้างให้ครับ ใต้ฐานตัวทอครับ สวยสวยคมคมเลยครับ สามร้อยบาทครับไม่ไกลเกินเอื้อมครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังตอกโค้ด ตัวฉอชิงครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระเนื้อดินนางพญาครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระรอดครับ พระรอดเนื้อดินมันๆเลยครับออกเนื้อมันปูเลยครับ พระรอดเมืองลำพูนครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะออกพายเงินครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับ เป็นพระขุนแผนเคลือบชะแลกครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับเลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ สีขาวมุกครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อนวลนวลมันมันเลยครับ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระครับ หน้ามองหน้าบูชาครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะมันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระนางพญาครับ นางพญาเนื้อดินครับเนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นปิดตาหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ ดำดำมันมันเลยครับเลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ ปิดตามหาอุดมหาโชคมหาลาภครับ เงินทองไหลมาเทมาเหมือนสายน้ำครับ สามร้อยบาทครับราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับเก่าไม่เก่าครับ ใต้ฐานตัวทอครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อดำดำเลยครับ เนื้อแดงแดงเลยครับ ตามซอกผิวมีคราบกุครับ น่าจะเป็นพระกุครับ มีคราบกุคราบดินครับ มันมันเก่าเก่าเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นพระพุทธชินราชหล่อโบราณครับ ใต้ฐานต่อโค้ดอกเราธรรมจักรครับ ชินราชอินโดจีนครับ เนื้อโลหะกับดำเลยครับ ดำดำมันมันอมเขียวครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ เป็นหล่อโบราณครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ หลวงพ่อทบครับ เมืองมะขามหวานครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบเล็กครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆคมๆเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ ได้สัตว์ได้ส่วนครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ เด็ดทุกองค์ครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นเหรียญที่ระลึกปลอดภัยครับ พระวิบูลย์วชิรธรรมครับ อุตตโลครับ หลวงพ่อสว่างครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นๆเลยครับหนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับองค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่สามสิบครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับ เหรียญเสมาครับ เหรียญกันภัยครับหลังรูปสิงห์ครับ เหรียญเนื้ออัลปาก้าครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ ใส่ไข่สองฟองครับ กำลังนุ่มๆมันๆเลยครับรายการที่หนึ่งครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพระธรรมจักรครับ ห่วงเชื่อมครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับเหรียญสวยๆคมๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็ห้าร้อยบาทครับ รายการที่สองครับ เป็นพระศิวลีหล่อโบราณครับเนื้อโลหะครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ พระศิวลีเทพเจ้าแห่งโชคลาภครับ รายการพิเศษครับห้าร้อยบาททุกองค์ครับ รายการที่สามครับ เป็นเหรียญพระครูวิมลคุณากรครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ ปีพศสองสี่หกหกครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญห่วงเชื่อมครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ รายการที่สามครับเป็นเหรียญพระอุปชาคงครับ วัดบางกระพร้อมครับ ปีพศสองสี่แปดสี่ครับ ด้านหลังเป็นยันห้าครับ ลาภผลภูลทวีครับเหรียญลมดำครับ รายการที่ห้าครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมครับ พระครูวิสัยโสพลครับเหรียญเนื้ออันปาก้าครับ รายการที่หกครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับ ปีพศสองสี่หกเก้าครับ หลวงพ่อกันวัดพระญาติครับเมืองกรุงเก่าอยุธยาครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับบาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับ ปีพศสองสี่หกเก้าครับ น่าจะเป็นเหรียญลงยาครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เก่าไม่เก่าครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็ห้าร้อยบาทครับ ราคาบางบางเบาเบาครับ รายการที่เก้าครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆกับดำเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆยามเช้าเช้าครับ ถูกใจได้เลยครับไม่แพงไม่แรงอย่างที่คิดครับ บางบางเบาเบาครับ ขอบคุณครับ